สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 มีนา 56 นะครับ โจทย์บอกว่ามีจำนวน 6 จำนวนดังนี้ 1 1 2 2 3 3 เมื่อนำมาเรียงเป็นเลข 6 หลัก โดยที่เลข 1 ไม่ติดกัน และเลข 3 ไม่ติดกัน ได้กี่จำนวน ข้อนี้นะครับ โดยพื้นฐานเราคิดว่าคำว่าเลข 1 ไม่ติดกัน เลข 3 ไม่ติดกันเนี่ย เราต้องแบ่งแยกกรณีก็คือ เราเอาให้มันวางเลข 2 ก่อน หลังจากนั้นพี่แบงค์บอกว่าถ้าเอาเลข 2 ลงมาใส่เนี่ยครับ การที่จะเอาเลข 1เราจะเอาเลข 1 ที่มันไม่ติดกันลงมาใส่ ทีนี้ตอนที่เอาเลข 1 มาไม่ติดกันลงมาใส่เนี่ย โดยปกตินะครับ เรามักจะคิดว่าก็คือเลข1ลงได้ 3 ที่แบบนี้ แต่ในความเป็นจริงนะครับ เราบอกว่ามันยังมีอีกกรณีหนึ่งที่คนชอบเผลอลืมไปคือ ถ้าหากบอกว่าเอา 2 2 ลงนะครับ สมมุติว่า 1 1 เราลงแบบที่มันติดกัน แล้วเดี๋ยวเราเอา 3 ตัวหนึ่งเนี่ยมันมาแทรกไว้ตรงกลางระหว่าง 1 แล้ว 3 อีกตัวหนึ่งก็ไปวางที่อื่น ก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ 1 กับ 1 เนี่ยมันไม่ติดกันแล้วเห็นไหมครับ ดังนั้นหลายๆคนชอบเผลอคิดไปว่า 1 ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยต้องวางไม่ติดกันก่อน แต่ในข้อนี้พี่แบงค์บอกว่ามันสามารถทำได้ 2 วิธีนะต้องแบ่งออกมาเป็น 2 กรณีนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่แบงค์จะทำให้ดู ตอนแรกสุดเลยคือวางเลข 2 ก่อน ในกรณีที่ 1 คือถ้าวางเลข 1 แยกกัน เราบอกว่าถ้าวางเลข 2 ก่อน 2 ตัวนี้ต้องมี 2 แฟกไหมครับ ไม่ต้องนะครับ เพราะว่าเลข 2 2 ตัวนี้สามารถสลับที่กันได้ มันยังได้ค่าเท่าเดิมอยู่ ทีนี้พี่แบงค์บอกว่าเอาเลข 1 เข้ามาใส่ เลข 1 เข้ามาใส่ตอนนี้เนี่ยก็คือใช้ 3 c 2 ถูกไหมครับ มี 3 ที่เลือกใช้ 2 ที่ แบงค์บอกว่าสมมุติละกัน สมมุติว่าตอนนี้เอา 1 เข้ามาใส่ 2 ตำแหน่งนี้ แล้วก็แต่เดิมมันมีเลข 2 กับ 2 อย่างนี้อยู่ หลังจากนั้นเราจะเอาเลข 3 เข้ามาแทรกเข้าไปอีก เลข 3 ตัวนี้มีอยู่กี่ตำแหน่งครับ ก็มีอยู่ 5 ตำแหน่ง ก็เลือกใช้ 2 ตำแหน่ง เพราะว่าเราจะใส่เลข 3 2 ตัว แปลว่าตอนนี้นะครับ พี่แบงค์จะต้องเอา 2 อันนี้มาคูณกัน เราบอกว่าสูตรของเราคือ nc 1 มีค่าเท่ากับ n มีค่าเท่ากับ nc n ลบ1นะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวนี้คือ 3c 2 มันก็ได้ 3 เพราะมันเข้ากับว่า nc n ลบ1 5c 2 จริงๆ พี่แบงค์สอนให้ท่องไปเลยว่าคือ 10 แต่ถ้าใครอยากจะคิดเลขก็คือใช้วิธีลัดคือ5คูณ4หารด้วย2คูณ1นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกมาถ้าเอามาคูณกัน 2 ตัวนี้ในกรณีที่ 1 พี่แบงค์ได้ 30 วิธีละ ทีนี้ในกรณีที่ 2 คือเราบอกว่าสมมุติถ้าเอา 2 2 ยืนพื้นลงไปเหมือนเดิม แล้วเอา 1 1 จับคู่กันลงไป แปลว่าตอนนี้ 1 1 ถ้าจับคู่กันลงเนี่ยมันลงได้ 3 ที่ถูกไหมครับก็คือ 3 4 1 เพราะฉะนั้นในที่นี้สมมุตินะครับแบงค์บอกว่าสมมุติว่า 1 กับ 1 เนี่ยมันลงมาที่ตรงกลาง แบงค์บอกว่าเลข 3 ตัวหนึ่งเนี่ย การที่เราจะใส่เลข 3 2 ตัว 3 ตัวหนึ่งต้องพ่วงเข้าไปกับ ไปกั้นกลางระหว่าง 1 กับ 1 จริงไหมครับ แล้วเราเลยเหลือเลข 3 อีกตำแหน่งที่จะต้องใส่ก็คือใส่ได้ 4 ที่แบบนี้ถูกไหมครับ เราก็เลยบอกว่ามันคือ 4 c 1 ซึ่งเราจับมันคูณกัน 3 c 1 ได้ 3 4 c 1 ได้ 4 จับคูณกันก็คือ 12 ดังนั้นจับ 2 กรณีนี้รวมกันจึงตอบ 42 นะครับ อันนี้คือพี่แบงค์ใช้วิธีตรง แต่บอกเลยว่าโดยปกติคนมักจะลืมกันในกรณีนี้ ทีนี้มันมีรูปแบบการเฉลยอีกวิธีหนึ่งคือรูปแบบของการที่เราบอกว่า 1 ไม่ติดกัน และ 3 ไม่ติดกัน ถ้าพี่แบงค์มองให้มันเป็นเรื่องของเซตนะครับ 1 ไม่ติดกันเนี่ยคือ A complement และคือ intersect 3 ไม่ติดกันก็คือ B complement ถ้าเราดึง complement ออกไปมันคือ A union B แล้ว complement ป่ะครับ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันก็เลยกลายเป็นคำว่าทั้งหมด แล้วลบออกด้วย 1 ติดกัน หรือ 3 ติดกันถูกไหมครับ ซึ่งเราบอกว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้นะครับคำว่า 1 ติดกันหรือ 3 ติดกันเนี่ยมันคือเรื่องของ A union B ก็คือ 1 ติด บวก 3 ติด แล้วลบด้วย 1 ติดและ 3 ติดถูกไหมครับ อ่ะมาลองดูกัน ถ้าเราบอกว่าในการที่เรามีเลข 1 1 2 2 3 3 ปกติทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้เราก็ใช้สูตรของเรื่องเรียงลำดับของซ้ำใช่ไหมครับ คือ n fact ส่วนด้วยของซ้ำกลุ่มที่ 1 ของซ้ำกลุ่มที่ 2 ของซ้ำกลุ่มที่ 3 ไปเรื่อยๆ ดังนั้นตอนนี้พี่แบงค์บอกว่าทั้งหมดในที่นี้ก็คือ6 fact หารด้วย2 fact 3 ตัวนะครับ ลบอยู่กับคำว่า 1 ติดก็คือแปลว่าเรากำลังจะมัดให้ 1 เป็นก้อนก้อนหนึ่งให้มันติดกันไป แปลว่าตอนนี้พี่แบงค์กำลังจะสลับของกี่ชิ้นครับ ถ้า 1 ติดกัน มีของอยู่ทั้งหมด 5 ชิ้น แต่มีของซ้ำก็คือเลข 2 ซ้ำกัน 2 ตัว เลข 3 ซ้ำกัน 2 ตัว เลข 1 ถือว่าเป็นของชิ้นเดียวกันไปแล้ว ก็เลยกลายเป็น2 fact 2 fact บวกกับถ้าเป็นเลข3ติดกันล่ะ ถ้าเป็นเลข3ติดกันแปลว่าพี่แบงค์จะมัดเลข3ให้อยู่ด้วยกัน แปลว่ามีของทั้งหมดอยู่ก็คือ5ชิ้นเหมือนกันกับกรณีที่1ติดนะครับแล้วก็2แฟก2แฟกแบบนี้ ทีนี้ในกรณีสุดท้ายถ้าเราอยากจะให้1ก็ติดและ3ก็ติด แปลว่าตอนนี้พี่แบงค์มีของอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นครับ1 2 3แล้วก็4กลายเป็น4แฟกแต่หารออกด้วยเลข2ที่มันซ้ำกันอยู่2ตัว หลังจากนั้นพี่แบงค์คิดเลขให้ดูเลยนะครับ6แฟกเนี่ยได้720 2แฟกคูณกัน3ตัวจริงๆ2แฟกคือ2ก็คือหาร8ลบกับ5แฟกเนี่ยคือ120 2แฟกคูณ2แฟกก็คือ4บวกกับ120แล้วก็หารออก4 4แฟกคือ24หารออก2โอเคนะครับ720หาร8ก็เลยได้90 120หาร4ก็คือ30บวก30แล้วก็ลบกับอีก12เพราะฉะนั้นตอนนี้มันคือ90ลบกับ30บวก30ได้60ลบไป12เหลือ4860ลบไป12เหลือ48ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันตอบเท่าไหร่ครับ90ลบ48เหลือ42ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับมันก็ได้42เท่ากันกับที่เมื่อกี้เราคิดมาตอนต้น ทั้งสองแบบนะครับเป็นรูปแบบของการที่เราจะต้องไปศึกษามาอันนี้คือใช้รูปแบบของเซตเข้าช่วยในการแปลความหมายซึ่งก็ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นถ้าเคยทำใครเคยทำเรื่องเซตมานะครับก็จะทำให้เราทำงานพวกนี้ได้ง่าย แต่กรณีของการทำวิธีตรงมันเป็นการที่เราจะต้องมีไหวพริบเรื่องของการที่เดี๋ยวเราค่อยเอา3มาแทรกได้ด้วยนะ โอเคนะครับก็ลองดูนะครับ ยังไงก็ตามข้อนี้ตอบ42นะครับทำทั้ง2วิธีได้เท่ากัน